สวัสดีครับจารย์หนุ่มครับวันพุธที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับแปดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีเราดูภาพรวม XAU ภาคกลางวันนะครับ ดูวันนี้นะครับ เรามีอีเวนต์สำคัญตอน ประมาณช่วง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะมีตัวเลขของ USD โดยตรงมานะตอน สามทุ่ม นะครับ เป็นตัวเลข Existing Home Sales นะ การขายบ้านมือสองนะครับ แต่ว่าถ้าเรามองย้อนมาหน่อยหนึ่งนะครับ ในช่วง สองทุ่มมี member ของ เอฟ โอ เอ็ม ซี แล้วก็ member ของ เอ็ม พี ซี นะ มาพูดนโยบาย เขาอะนะครับ อันนี้สองอันนี้เป็นคำพูดนะ ถ้าดู Impact ก็อาจจะไม่มากนะครับ หลังจากนั้น สองทุ่มสี่ห้า ก็จะประกาศตัวเลขสำคัญของ ดอลลาร์แคนาดานะครับ คนที่เทรดคู่ USD นะครับ ซี เอ ดี อันนี้มีผลโดยตรงนะ แล้วก็ตอนสามทุ่มนะฮะมีประธาน อี ซี บี นะครับ นะครับ มาพูดนโยบายของฝั่งยุโรปนะคนที่เทรดคู่ อี ยู อาร์ เทียบกับ USD อันนี้มีผลโดยตรงนะครับ ในช่วงเวลาเดียวกันสามทุ่มมีตัวเลข ขายบ้านมือสองใช่ไหม อันนี้มีตัวเลขโดยตรงกับ USD นะครับ มันก็จะมีผลกับทองโดยตรงนะ นะครับ ทีนี้ถามว่าตัวเลขของ ดอลลาร์แคนาดากับยูโรเนี่ยมีผลเข้าไปในทองได้บ้างไหม คิดว่าถ้าตัวเลขของยูโรดอลลาร์แคนาดา มันมี Impact มากนะผมพูดคำว่า Impact นะ ถ้า Impact มากเนี่ยมันก็จะส่งผลเข้าไปใน USD ด้วย นะครับ มันก็จะมีผลอ้อมๆเข้าไปใน XAU ด้วย นะครับ แต่ว่าถ้าดูแกปเวลานะครับสองทุ่มสองทุ่มสี่ห้าสามทุ่มเนี่ยมันอาจจะเกิดช่วงสั้นๆนะสิบห้านาที แล้วก็มาสะท้อนช่วงถัดมาเลยนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวค่าไหน มีได้สำคัญผมอัปเดตทีละค่านะครับ หลังจากนั้นสามทุ่มครึ่งนะก็มีของดอลลาร์แคนาดาเหมือนเดิมนะ อันนี้ก็สำหรับคนที่เทรดคู่ดอลลาร์ แคนาดาเทียบกับดอลลาร์สหรัฐเนี่ยอันนี้ต้องดูนะครับ แต่ถ้าเราเทรดทองคำอาจจะดู สั้นๆนะครับ อาจจะมีผลไม่มากนะครับ อ่าเดี๋ยวยังไงก็ค่อยๆดูตามเวลานะ เพราะตัวเลขค่อนข้างจะเยอะมันมีผลไม่เหมือนกัน นะฮะ ถัดมานะครับ ไปดูภาพของเมื่อเช้า เมื่อเช้าเนี่ยเปิดตลาดมาผมคิดว่ามันน่าจะแกว่งออกข้างไป นะครับ ถ้าตราบใดที่ยังไม่หลุดวันนี้สี่สองเนี่ย อาจจะเป็นย่อเพื่อขึ้นไปใหม่นะ เดี๋ยวไปดู รูปหลังจากนั้นนิดหนึ่งนะ หลังจากนั้นก็มองว่า ถ้าลงมาโซนนี้อาจจะบายได้นะครับ แต่ว่าเราเทรดสั้นเนาะ นะครับ ถ้าลงมาโซนประมาณ สองเจ็ดสี่ศูนย์ สี่สอง เนี่ยบายสั้นนะคาดหวังไปทาง ห้าศูนย์ ห้าสี่ นะครับ คืนนี้เรามีข่าวแดงนะครับ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ ในกรณีที่ราคามันขึ้นมาเยอะๆแล้วนะครับ ตรงนี้ ราคาอยู่ที่ประมาณ สองเจ็ดสี่แปด เนี่ย มันคืออะไรครับ มันราคา all time high ของเมื่อคืนนะ นะครับมันเป็นจุดสูงสุดในประวัติศาสตร์นะ ถ้าใครเปิดไปดูกราฟย้อนหลังเนี่ยอ่าสิบปียี่สิบปีร้อยปีถ้าดูได้นะ ตรงนี้สูงสุดแล้วนะ นะครับอันนั้นอ่าเอาจริงก็มันสูงแล้วไม่ควรไล่ราคานะ ถ้าเรามองขึ้นอยู่ก็ต่อราคานิดหนึ่งนะครับคาดหวังว่าถ้าเขาขึ้นไปอาจจะได้ประมาณห้าสิบถึงห้าสิบห้า เว้นแต่ว่าเราต้นทุน buy เราดีมากๆเช่นถ้าต่ำกว่าหนึ่งสี่นะ จะถือได้ดีกว่าคนที่ถือต่ำกว่าสองเก้า นะครับ ฉะนั้นถ้าเราเห็นว่าเขาย่อลงมานะครับยังไม่ทำ low ใหม่อาจจะ buy สั้นๆขึ้นไป นะครับไม่ควรไล่ราคาถ้าเราไล่ราคาเราจะเจอแบบนี้ครับ ขึ้นขึ้นมาทุบ ขึ้นขึ้นมาทุบขึ้นขึ้นมาทุบเนี่ยไอ้จังหวะทุบเนี่ยเราจะไม่ไหว นะครับก็ถ้ามองขึ้นหาจังหวะย่อตัวและมีการกลับตัวเราค่อยซื้อกลับ นะอ่าทีนี้เราไปดูกราฟล่าสุดกัน นะครับกราฟล่าสุดไปดูที่ อ่า เอ็ม ที ไฟว์ นะก็ มันย่อลึกนะมันเริ่มจะย่อแล้วนะ นะครับอ่าวิธีการดูรอบก็คือเราหา low ไว้เจอ หา high นะครับหา low นะครับแล้วก็มันเป็น swing high swing low นี้ขึ้นมานะครับไปติดส่วนสำคัญก็เริ่มจะย่อทีนี้ไอ้ย่อเนี่ยมาดูเช็คกันนิดนึงว่า ไอ้ที่ย่อมันหลุด low ก่อนหน้าไหมนะครับถ้ายังไม่หลุด low ก่อนหน้า มันอาจจะเป็นลักษณะการย่อเพื่อจะขึ้นใหม่ๆนะครับซึ่งถ้าเราลอง กางฟิโบนัชชีเช็คนิดนึงก็ได้นะครับก็ อาจจะวัด low ขาถ้าอย่างง่ายคือวัดจาก low ไป high นะใช้ฟิโบนี้นะ retrace นะ นะครับถ้ายังไม่หลุดสามสิบเจ็ดเนี่ย ก็ยังมีโอกาสเด้งขึ้นมานะครับคนที่ติด sell อยู่ย่อให้ลดสถานะนะ ย่อลดสถานะนะครับแต่ว่าถ้าใครจะ buy หาจังหวะตอนที่เขาย่อแล้วกลับตัว นะครับตอนนี้ดู volume มันเยอะนะแสดงว่าขายพอสมควรนะครับ เราเราดู volume ประกอบหน่อยก็ดีนะ นะครับอันนี้เหมือนจะมีสำหรับ time frame สามสิบนาทีแท่งนี้เหมือนจะมีแรงขายอยู่แต่ให้ดูเกณฑ์แบบนี้นะครับถ้าไม่หลุดตรงนี้นะ สามสิบหกเนี่ย ก็ได้ยังขึ้นไปต่อได้นะครับกรณีย่อน้อยเมื่อกี้สี่สิบสอง สี่สิบเนี่ยแล้วซื้อกลับเลยแสดงว่ามันจะกลับไปทางห้า ห้าศูนย์ ห้าสี่นะครับคนที่ถือ sell เหนือ อ่าเหนือกรอบนี้ นะครับสี่สิบเจ็ดจะถือดูหน่อยก็ได้นะครับแต่ว่า ถ้ามันวิ่งกลับไปเนี่ยแสดงว่ามันจะขึ้นนะอันนี้เราต้องมีทั้งสองหน้า นะครับคืออย่างเมื่อคืนเนี่ยถ้าใครเทรด จะพบว่ามันผันผวนตรงนี้เห็นไหมเนี่ยแนวโน้มมันซ้อนกันเมื่อคืนถ้าใคร เทรดสองหน้าก็จะ ทั้งเปิดทั้งปิดทั้งเปิดทั้งปิดนะครับแต่ถ้าใครเทรดหน้าเดียวก็ถือ buy buy มาเนาะ นะครับก็บางทีจังหวะแบบนี้เราก็เจอบ่อยเหมือนกันนะจังหวะที่แนวโน้มขึ้นแบบไม่ค่อยมีแรงแต่สุดท้ายตอนดึกเขาก็ชูขึ้นมาเนี่ย นะครับก็ถ้าถามตอนนี้ก็ยังมองเหมือนเดิมนะถ้ายังไม่หลุด ยังไม่หลุดตรงนี้ ก็ยังพอถือไปได้นะถ้างั้นคนที่ถือหน้า buy นะครับถือดูก่อนแล้วกัน นะครับไอเดีย XAU นะภาคกลางวันประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ